เป็นไงคะ อิ่มอกอิ่มใจ ค่ะ ไปกลับบ้าน <laughs> เป็นไง มีความสุขไหมลูก อ่า ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ เออ เอาไงคะ คุณหญิงเสียงคนไทย
ปลื้มปลื้มมากค่ะ
ปลื้ม
ขอบคุณมากนะคะ คุณแอมเสียงคนไทย
ไม่ต้องขอบคุณทางตั้งแต่หัวหน้าเลยค่ะ ทีมงานเสียงคนไทยทำงานมาเหนื่อยจังเลยเออ
ค่ะ ค่ะ ขอบขอบคุณหัวหน้าแดงสามวาค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศ
แล้วก็พี่ๆทีมงานเสียงคนไทยนะคะ
ค่ะ
พี่แอมด้วยนะคะ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรมันมันพามาจัดทัวร์วันนี้ค่ะ สนุกมากมายเลยค่ะ